สวัสดีครับผมกบนายครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเเม่จำเนียรครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ต้องยอมรับว่าเสียดายมาก คือ เเม่จำเนียรแกบอกครับว่าเสียดายมากแกซื้อนะแกซื้อศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แต่เเม่จำเนียรไม่ได้ซื้อเลขสี่สี่ครับ แกบอกว่ามันบ่งาม มันมันขี้หลายแกเลยไม่ซื้อ เลข เลขเบิ้ลนะครับแกซื้อแทบจะทุกตัวนะแต่ว่าสี่สี่แกไม่ได้ซื้อ แกบอกว่าแกเสียดายมากเนาะแกฝันเกี่ยวกับว่า เห็นคนท้องครับ คนท้องอายุสามสิบสามปี แล้วก็บ้านเลขที่หลังนั้นก็คือ อายุของคนท้องคือสามสิบสามเเม่จำเนียรแกก็ตีลูกแฝดครับคือหนึ่งหนึ่ง แกก็ซื้อหนึ่งหนึ่ง สามสาม เจ็ดเจ็ดนะครับ เป็นแปดแกไม่ได้ซื้อเลขสี่สี่ครับ แกบอกว่าแกเสียดาย งวดนี้เเม่จำเนียรครับแกฝันแกฝันเกี่ยวกับรถครับ ฝันว่ารถหายครับ เป็นรถเก่าที่ว่าไม่ได้ใช้แต่ว่ามันหายครับ ซึ่งความฝันของเเม่จำเนียรครับแกฝันมันมานะครับแต่แกไม่ได้บอกนะว่าแกฝันวันไหน หรือบ่แน่ครับงวดนี้อาจจะมาก็ได้คนที่ฝันเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับรถหายเกี่ยวกับรถดับเกี่ยวกับรถเหาะ บางเทื่อครับมันมีโอกาสที่จะมาสูงพอสมควร งวดนี้ แกฝันว่ารถแกหายครับ แล้วหายังไงก็ไม่เจอ แต่ว่าเป็นรถเก่าที่เเม่จำเนียรรักมาก ในความฝัน หาจะได้กับบ่พอครับ ซึ่งปัจจุบันนี้คือรถคันนั้นก็ยังอยู่นะครับ แปลกแค่ไหน มันดีก็ตรงที่ว่าผมบอกครับเป็นอย่างคือปกติรถยนต์น่ะบางคันน่ะมันเป็นเลขสี่ตัวมันเป็นเลขสี่ตัวครับ แต่รถของเเม่จำเนียรครับมันเป็นแค่เลขสามตัวครับเป็นเลขสามตัวเม็ดเดียวเลยเลย อาจจะมาเลยก็ได้งวดนี้ เมื่อกี้ครับผมบอกถึงความฝันของเเม่จำเนียรแต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเอิ่นกบ เสียงน่ะเหมือนกับเสียงแม่ผมเป๊ะเลย ตอนนี้ครับเวลาที่ว่าผมนั่งอยู่นะครับนี่คือประมาณ เกือบจะตีหนึ่ง เมื่อกี้ผมบอกครับ แต่ว่าหูซ้ายผมได้ยินเหมือนกับได้ยินได้ยินเสียงเอิ่น กบ แต่ว่า ลักษณะเสียงเหมือนกับเสียงแม่ผมเอง ผีหลอกบ่ แต่ก็ไม่มีใครนะครับ แนมซ้ายก็บ่มีแนมขวาก็ไม่มีข้างหลังก็บ่มีข้างหน้าก็ว่างเปล่า สรุปว่านี่ที่ว่าผมนั่งอยู่นะครับไม่มีใครครับมีแค่ผมแค่คนเดียว หรือหูฝาดวะครับนั่งไปนั่งมาได้ยินเสียงหลอนละ บ่ได้เมาเลยครับบ่ได้เมาบ่ได้โม่คือปกตินี่คือ ถึงว่าผมอาจจะนานๆครับดื่มบ้างแต่ว่าผมก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับผมเนี่ย ยาสูบผมกับโบสูบเลย คือ อาจจะเบอร์แค่ตรงที่ว่าไม่ได้นอนกันนั่นแหละครับ เมื่อกี้ผมบอกเขาใส่ละมึงนะครับค่าจะลวง เดี๋ยวขอบอกอนุญาตกับบอกต่อนะครับเสียงไฟกระซังขอขออนุญาตพูดต่อเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเกี่ยวกับผีบริเกี่ยวกับวิญญาณเลยเกี่ยวกับรถหายหมดนะครับรถอาจจะออกเลขก็ได้และก็ที่สำคัญครับทะเบียนรถของเเม่จำเนียรครับเป็นเลขสามตัวเป็นเลขสามตัวหางเดียวครับ แกฝันน่ะคือฝันว่าหารถเจ้าของบ่เจอครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใครเอารถไป หายังไงก็คือหาไม่เจอ ซึ่งเดินอ้อมบ้านอ้อมแบบมองเก็บของยังไงก็ไม่เห็นครับ แกรักรถคันนั้นมากแล้วก็ร้องไห้ครับ ฮ้องไห้ไปนำหาไปนำครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แกฝันแค่นี้นะ ฝันแค่นี้ครับฝันแบบหารถไม่เจอแล้วก็ ร้องไห้จนตื่น สั้นๆครับ ถึงผมจะนอนเรื่องไม่บางครับแต่ก็ยัง บ่หอเวลาซ้ำแกแกก็พูดสั้นครับงวดที่เมื่อกี้แกฝันเกี่ยวกับ คนทองครับ คลอดลูกแฝดเนาะแกก็ตีหนึ่งหนึ่งสามสามมันออกสี่สี่ครับแกก็ฝันสั้นๆครับ งวดนี้แกก็ฝันว่ารถตัวเองหายแกก็ฝันสั้นๆแต่ไม่แน่ครับตัวเลขอาจจะมาก็ได้ ทะเบียนรถ คันที่หายในฝันครับคือเลข ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่งครับสามตัวตรงๆเม็ดเดียวครับ แต่ เลขที่เเม่จำเนียรแก บอก บอกมาครับ ห้าสี่หนึ่งก็จริง แต่ระวังครับ บางเทื่อ มันหาย อาจจะเป็นห้าสี่ศูนย์ นะครับเนาะเพราะว่าห้าสี่หนึ่งมันหายมันอาจจะเป็นห้าสี่ศูนย์ หรืออาจจะเป็นห้าสี่สอง จังสินะครับเพราะว่าซื้อขึ้นซื้อลงเพราะว่าบางเทื่อนะเวลาคนฝันครับอันนี้คือผมผมไม่ได้บอกเองไหนคือบางคนฝันนี่คือบางคนก็อาจจะซื้อขึ้นซื้อลง บางเทื่อนะบริอาจจะไม่ใช่ตัวเลขตรงๆบางคนว่า เอาแค่ตัวเดียวก็ได้กบหน้าเอาแค่ตัวเดียวก็ได้ก็คือห้าสี่ศูนย์ใช่ครับถ้าเราจะเอาแค่ ทะเบียนรถอย่างเดียวก็ได้คือห้าสี่ศูนย์แต่ว่าบางคนอ่ะ สมมติถ้ามีสิบคนสิครับอาจจะมีคนสองคนที่บอกว่า ก็แล้วแต่เขาว่าเขาอาจจะซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่ครับแต่ตัวนี้คือเเม่จำเนียรแกก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับแกก็ซื้อห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่สองครับนี่คือ เลขรถหายวงกลมครับก็คือห้าสี่ศูนย์ ไม่ต้องซื้อห้าสี่หนึ่งโอ้ ห้าสี่หนึ่งคือทะเบียนรถ ไม่ต้องซื้อห้าสี่ศูนย์หรือห้าสี่สองก็ได้ก็แล้วแต่ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับคือบ้านเลขที่ครับ บ้านเลขที่ที่รถหายครับคือเป็นบ้านเลขที่ของเเม่จำเนียรครับคือเพราะว่าหนึ่งปัจจุบันตอนนี้คือรถคันนั้นก็คือยังจอดอยู่ครับไม่ได้หายสองในความฝันคือแกก็เดินอ้อมบ้านอ้อมซ้ายอ้อมขวาเดินหายังไงก็คือหาไม่เจอ หรือจะมาบ้านเลขที่ไหมผมก็เลยถามเผื่อครับคือบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ของเเม่จำเนียรครับคือเลขหกสี่เจ็ดครับหกสี่เจ็ดนี่คือเลขที่บ้าน แต่ถ้าถามว่าเป็นวงกลมเนาะ เเม่จำเนียรแกก็วงกลมให้ก็คือ ห้าสี่หนึ่งและก็หกสี่เจ็ด นี่คือบ้านเลขที่ บอกถึงเนี่ยมันก็คล้ายกันนะครับ ห้าสี่หนึ่งอาจจะเป็นห้าสี่เจ็ดก็ได้ แต่ว่าบ้านเลขที่ก็ยังมีสี่เจ็ดครับ เนาะ อาจจะเป็นไปได้ครับหนึ่งพฤศจิกายนหกหก บางเทื่อผมกับเราความฝันเนี่ยบางบอกว่าเป็นน้อยครับผมพูดความฝันเนี่ยน่าจะหอดพันเรื่องละมั้ง เป็นพันละมั้งครับคิดว่าเนาะเพราะว่า งวดนู้นตั้งแต่ต้นปีครับผมบอกหลายแห่ง บอกประมาณ ร้อย งวดละ งวดละร้อยร้อยร้อยฝัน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 มาสักพักหลังนี่ครับก็ น้อยน้อยอยู่แต่ถ้าผมคิดว่า ถ้าความฝันของแต่ละคนที่ว่าทักมาเล่านี่คือ น่าจะเป็น อู้เยอะเยอะครับแต่แต่คนที่ว่าทักมาเล่าฝันนี่คือไม่เยอะคนครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่คนคนเดียวคนเดียวสิครับที่ว่าทักมาเรื่อยๆสิครับ แต่บางเทื่อกับบ่ฮู้ว่าความฝันของไผบางเทื่อก็จำบ่ได้ครับจำไม่ได้บางเทื่อก็จำจำชื่อเนี่ยแทบจำบ่ได้เหมือนกันเพราะว่าบางเทื่อผมก็ เมมชื่อเนาะเมมชื่อแม่นั้นแม่นี่สินะบางเทื่อก็ จำได้แน่บ่ได้แน่ครับแต่ความฝันนี่คือผมจำได้ชัดเจนแหละต่องวดเป็นต่องวดเป็นงวดใช่ไหม คือมื้อนี้ เเม่จำเนียรแกก็บอกว่าแกฝันว่ารถหายนะครับเนาะเลขรถ คือห้าสี่หนึ่งซื้อลงก็ห้าสี่ศูนย์ซื้อขึ้นห้าสี่สองแต่วงกลมคือห้าสี่หนึ่ง บ้านเลขที่ที่ว่ารถหายก็คือหกสี่เจ็ด กับเราไม่น่าบ้างครับ เผื่อตัวเลขมันจะมา บางทีอาจจะบอกสับสนแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบฟังรายละเอียดทุกอย่างนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางคนที่ฟังจนจบแต่ว่ามีบางคนที่ไม่ได้ฟัง ก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับอยากให้ทุกคนถูกเลขสามตัว นะครับงวดนี้ถูกจังๆนะครับเนาะได้รับเงินหมื่นเงินแสนทุกคนครับผม